สวัสดีครับพบกับช่องกบวนกินยังไง ชาแนล ครับวันนี้กบวนนี่ไม่กินต้มหน่อไม้นะครับนะครับกับแก่วกะปิครับเฮ็ดมาแตะบ้านนะครับกบวนตั้งใจเฮ็ดมาแตะเช้าครับเฮ็ดมาแตะเช้าครับทำแก่วกะปิกินยังไงครับใส่ถุงมานะครับนะครับจานใบเก่านะครับนะครับ <laughs> ครับเป็นทอดปลาหมึกกับทอดปลาหมึกนะครับนะครับทอดปลาหมึกกับปลาทูครับปลาทูซอยมาหอยมันก็ มันก็หักแล้วครับกับกับลวกบักเขียครับสดๆครับหน่อไม้กบวนหามาเองนะครับนะครับ หน่อไม้ตะปีไก่นะครับ ปีนี้ถ้าฝนตกหน่อไม้ออก ผู้ใดอยากมาหากบวนกับมานะครับกบวนนี่พาไปเอาหน่อไม้ครับหน้าฝนนะครับเอาอยู่ภูนะครับภูอยู่กับบ้านนี่แหละครับ ครับผู้ใดว่างๆกับมาหากบวนครับหน้าหน่อไม้ออกนะครับกบวนนี่พาไปเอาครับ นะครับหน่อไม้สดๆจากภูนะครับนะครับ นะครับ ก่อนก็ตั้งใจเฮ็ดมาเมื่อเช้านะโอ้คิดอยากครับพอดีก็ หายเป็นบาดเป็นแผลกำลังสิหายครับก็เลยคิดอยากกินครับ นะครับเฮ็ดหอยไว้เก็บไว้นะครับกินได้เป็นปีนะครับหน่อไม้นะครับครับทอดปลาหมึกนะครับ กินยังไงครับแจ่วกะปิกบวนก็สิเทลงใส่จานเลยนะครับนะครับ นะครับ กินง่ายๆครับสไตล์กบอ้วนครับผู้ใดมากินกับกบอ้วนกับมาเด้อครับ <laughs> ฝากเบิ่งคลิปให้จบเลยครับเบิ่งให้จบแน่ครับ <laughs> เบิ่ง ให้จบไปเด้อครับเพราะว่าเป็นกำลังใจกบอ้วนครับ นะครับ นะครับ กินง่ายๆครับเฮ็ดกินง่ายๆนะครับนะครับกินง่ายๆแบบบ้านเนาะแบบเฮ็ดงานนะครับคนเฮ็ดงานนะครับ กบอ้วนก็ตั้งใจเฮ็ดลุกขึ้นมาเฮ็ดแต่เช้าครับ <laughs> เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งกับข้าวนอนนะครับนะครับข้าวนึ่งวัดตะบ้านนะครับ กบอ้วนก็เที่ยวไปเฮ็ดงานมื้อหนึ่งก็ เดินทางประมาณสิบห้าโลนะครับไปกลับประมาณสามสิบโลครับไม่งานครับไม่งานในตลาดเจียงค้อนะครับ กินนะครับวันนี้ก็วันนี้กินมาครับกับแก่วกะปิครับกับต้มหน่อไม้นะครับนะครับ ต้มหน่อไม้ครับมันบ่สดหรอกครับมันก็หน่อไม้มันก็ได้ปีหนึงแล้วครับ แต่ปีนี้ครบวันก็สิไปหาอีกครับครับผู้ใดอยากไปหากับกบวันกับมาเด้อครับกบวันสิพาไปเอาหน่อไม้ครับหน้าฝนนะครับ กินนำกันนะครับบัดนี้ครับ <laughs> ครับแก่วกะปิครับ นะครับ เอ้ย <laughs> เขาถึงคอครับกินไปอารมณ์ดีไปแล้วครับเขาต้องเสียกับที่เขาอย่างนั้นครับยังไงครับ ผมว่าก็กินจังหวะอย่างนั้นเนี่ยนะครับ ขอชอบครับ อืม สมกับที่คิดอยากครับ <laughs> กับประตูนะครับประตูมันโตมันจะบ่งามครับเพราะว่ามันหักครับ เพราะว่าเอามาแต่บ้านตัวที่มาความเหมือนกันงามนะครับ ครับ เนาะ เบิดบางนั้นนะครับ ไม่คำจะบอกครับ แก่วกะปินะครับ ทุกวันตำเองนะครับ ทำเองกับมือเลยครับ อร่อยมากนะครับ ครับ ปลาทูนะครับนะครับ วางนะครับ โอ้เผ็ดแล้วนะครับนะครับ <laughs> พอแก้วกับปีกับน้ำไม้มันก็ถือกันนะครับ ดอกเจ๊ครับครับ น้ำไม้แซ่บแล้วครับน้ำไม้ปูครับ มีความบอกเลยครับ นะครับ มือแห้งครับ ปูมันมันนะครับนะครับ นะครับครับเขียครับเขียลวกนะครับนะครับ เผ็ดครับ แซ่บหลายนะครับไม่อยากบอกครับ <laughs> บอกว่าอะไรครับ ครับขอเจอเมืองของคนแต่งงานได้ครับง่ายๆดีแหละครับ สวัสดีครับ